เทแดนทำอะไรคะ <laughs> วันนี้ได้ขนของเข้าบ้านเองนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดของเกลลี่นะคะทุกคนเราไปฉลองกันมาแล้วนะคะใครที่ยังไม่ดูคลิปของขวัญวันเกิดของเกลลี่สามารถไปดูคลิปที่ผ่านมาได้เนาะตอนนี้เราก็ถึงบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็กำลังจะเตรียมของเข้าบ้านกันและตอนนี้ฝนตกด้วยนะคะทุกคน
เอาของขวัญ ใช่แล้ว ฝนตกหนักมากฟ้าร้องเลย
ใช่ฟ้าก็ร้องนะคะครบหรือยังคะ
และ
อุ้ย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  ครบแล้วเหรอลูกมีแค่นี้เหรอ
ใช่
โอเคไปเดี๋ยวเราเข้าบ้านกันเลยแล้วกล่องของแม่อยู่ไหนคะ ฮะกล่องของแม่อยู่ไหน
อยู่ในนี้ไง
โอเคไปเว้ยจะขาดแล้ว
โอ้ยมันขาดแล้วอ่ะ
เร็ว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  ระวังระวังไปฝั่งนู้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวแม่ตามไป ว้าว
มันคือยังลบ
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านแล้วนะคะใครที่ยังไม่รู้คลิปที่แล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ดูว่าเกลลี่ได้อะไรมาบ้างนะทุกคน
ใช
เดี๋ยวเราจะเอาออกมากองตรงนี้เลยนะส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเขียนนะคะเพราะว่าเราได้ใช้เครื่องเขียนจริงๆนะคะ
่ ใช่แล้ว
นี่เดี๋ยวเราเอามาเรียงให้หมดเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นของเครื่องเขียนนะที่เราได้ของขวัญวันเกิดมานะคะทุกคนเดี๋ยวนี้เยอะมากๆเลยนะคะมีทุกอ่ย่างที่เกลลี่อยากได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นเล็บปลอมนะคะมีสมุดด้วยมีหวีแล้วก็มีสีอันนี้สีแบบเยอะๆแบบนี้เลยนะคะเป็นสีเมจินะคะแล้วก็จะมีสีแบบนี้นะเอาไว้แบบว่าทำอะไรนะลูกนะเวลาเขียนอะไรสำคัญสำคัญแล้วก็จะไปขีดไว้นะคะ
นี ใช่แล้ว อืมใช่ไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ย
ไฮไลท์แล้วก็จะมีอันนี้เป็นยางลบนะคะมีสีแบบนี้ด้วยอันนี้ค่อนข้างที่จะแพงนิดนึงแล้วก็จะมีอันนี้นะคะกรรไกร
กรรไกร
สีเมจิแบบนี้เยอะมากเลยนะคะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเกลลี่เขาจะต้องได้ใช้เนาะแล้วก็จะมีปากกานี่นะคะ
มันหักหมดเลยอ่ะ
นี่อันนี้น่ารักมากเลยทุกคนอะไรครับ
มันหักหมดเลย
โอ้ไม่เป็นไรเอาต่อได้ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นนะคะก็จะเป็นกระปุกออมสินนะไว้เก็บเงินนะคะแล้วก็จะมีสีไม้แบบนี้เนาะแล้วก็จะมีอันนี้ตัวที่เกลลี่ชอบนะคะอันนี้คุณยายซื้อให้นะคะ
กว่าได้ยังลบมา ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาแกะดู
คืออะไร
ทะแดนนี่ทุกคนจะเป็นแบบนี
อะไรอ่ะ
้ มันจะเป็นคล้ายๆของนาฬิกาทรายอะลูกธันวาเนี่ย
แต่มันเป็นน้ำเป็นสีน้ำมันหรือเปล่า
มันจะไหลลงมา ระวังแตกนะถือเบาๆนะคะโอเคไหมโอเค
คืออะไร
แล้วก็ต่อไปนะคะที่เกลลี่ถือก็เป็นตุ๊กตาชาไข่มุกอันนี้ของยายหนึ่งนะคะหรือครูน้ำหนึ่งนั่นเองที่ให้นะคะ
ตุ๊กตา ใช่มีสองอันเลย อันนี้เป็นลูกมันอันนี้เป็นแม่มัน
โอ้เป็นลูกกับแม่เลยเหรอโอเคแล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็นของพี่ไม้นะคะนี่
พ่อมันไม่มี
เป็นแบบนี้นะคะ ขนมเยอะแยะเลย
แล้วก็อันที่แพงสุดนะคะก็คือโทรศัพท์นั่นเอง
โทรศัพท์นะคะแล้วก็อันนี้ของคุณยายก็ซื้อให้เหมือนกันเป็นตุ๊กตาแบบนี้น่ารักมาก
โทรศัพท์ไหน นี่นะคะ
คุณยายบอกว่าเอาไว้แบบว่าให้เราแบบว่ากอดเวลาคิดถึงนี่ แล้วก็จะมี
โอ้โหมันดิ้นลงมาเลยอ่ะ
ไหนครับโอ้ใช่แล้วครับมันกิ้งลงมาใช่ไหมมันไม่เปียกกันเลยนะคะ ใช่ไหมคะคุณมา
ใช่
โอ้ใช่ใช่ระวังแตกลูกเอานั่งลงเล่นนั่งลงเล่นเดี๋ยวมันจะแตก มาอันนี้นะคะแม่เกดซื้อให้เกลลี่นั่นเองก็คือโทรศัพท์นะคะเอาไว้ไปโรงเรียน
อ๋อ ชื่อให้ใจใช่แล้ว
เอานี่ไปโรงเรียนเลยเหรอลูก
ใช่ค่ะจะหมดแล้ว
โอเค นี่นะคะ vivo นะคะทุกคนที่แม่เกดซื้อให้เนาะโอเคแล้วนี่ก็เป็นของขวัญทั้งหมดของเกลลี่นะคะ นี่
แล้วหมดละ
เต็มเลยอายุครบรอบ 11 ปีนะคะ ก็มีความสุขมากได้ของขวัญแล้วโอเค
เก๋อีกแล้ว
จะเข้าสู่วัยรุ่นแล้วนะคะทุกคน โอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามเกลลี่มาจนถึงอายุ
เหมือนเจเปเลย
11 ปีนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็อยู่กับเกลลี่เป็นนานๆนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย